กรมอุตุนิยมวิทยาประกาศฉบับที่หนึ่งเรื่องฝนตกหนักถึงหนักมากและคลื่นลมแรงบริเวณภาคใต้มีผลกระทบตั้งแต่วันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า มกราคม หกหก ก่อนจะไปรับชมรับฟังฝากทุกท่านกดติดตามให้หน่อยจ้าไปรับชมรับฟังข่าวกันเลยประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาฉบับที่หนึ่งเรื่องฝนตกหนักถึงหนักมากและคลื่นลมแรงบริเวณภาคใต้ในช่วงวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า มกราคม หกหก มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้มีกำลังแรงขึ้นลักษณะเช่นนี้ทำให้บริเวณภาคใต้มีฝนเพิ่มขึ้นและมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งขอให้ประชาชนระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากและฝนสะสมซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้โดยเฉพาะที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มสำหรับจังหวัดที่คาดว่าจะได้รับผลกระทบคือจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากดังต่อไปนี้นะคะวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง มกราคม หกหก ได้แก่นครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลานราธิวาสตรังและสตูลในช่วงวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า มกราคม หกหก ได้แก่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลานราธิวาสภูเก็ตกระบี่ตรังและสตูลสำหรับคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยจะมีกำลังแรงขึ้นโดยอ่าวไทยตอนบนจะมีคลื่นสูงประมาณสองเมตรบริเวณอ่าวไทยตอนล่างจะมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าสามเมตรขอให้ประชาชนที่อาศัยอยู่บริเวณชายฝั่งภาคใต้ฝั่งตะวันออกระวังอันตรายจากคลื่นที่ซัดเข้าหาฝั่งชาวเรือบริเวณดังกล่าวควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองเรือเล็กบริเวณอ่าวไทยตอนล่างควรงดออกจากฝั่งในช่วงเวลาดังกล่าวจึงขอให้ ทุกท่านติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาสามารถติดตามได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ที เอ็ม ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช โทรสายด่วน หนึ่งหนึ่งแปดสอง ได้เลยค่ะหรือสามารถที่จะอัปเดตผ่านช่องทางนี้ก็ได้นะคะแอดมินหยิบมารายงานมาแจ้งให้พี่ๆน้องๆทุกท่านได้รับทราบอยู่แล้วขอบคุณมากที่รับชมรับฟังคลิปนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย